มาเมื่อเช้าคนส่งคลิปมาว่าร้องห่มร้องไห้ มันก็สมควรแล้วไม่ควรมีโอกาสได้ร้องด้วยซ้ำไป มันไม่สำนึกเลยเนี่ย มึงไม่สำนึกเลยเนี่ย นะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาพบหน้า นะครับพบแล้วเดี๋ยว เก็บอารมณ์ไม่อยู่ผมก็เป็นเสือแก่นอนหลับอยู่ในถ้ำดีๆแล้วมึงเอาตีนมาแหย่ทำไมวะ ฮะ มันไม่ควรจะคู่ควรกับผมเลยเข้าใจไหมไม่ใช่คู่ควรอะไรนะ มันก็แค่คดีกระจอกอะ แค่คดีหมิ่นประมาท ก็แค่เดี๋ยวไปรายงานตัว นะครับมันต้องใช้เวลาปีหนึ่งปีครึ่ง ถ้าศาลท่านพิพากษาก็แค่เสียค่าปรับ ช่วยหลวง มันไม่สำนึกเลยเนี่ย มึงไม่สำนึกเลยเนี่ย นะครับ เรื่องกฎหมายว่าไปตามนั้นนะครับ และอีกคนยังปากดีอยู่ไอ้คนที่สองเนี่ยยังไม่ขาอายุความนะครับ3 เดือนเดี๋ยวให้ชิดว่ามาก่อนนะครับของคุณอีกรอบหนึ่งของคุณอีกรอบหนึ่งนะครับถ้ามาผมแจ้งความวันนี้ก็ได้ เดี๋ยวมึงอาศัยรถไอ้ชิดมาด้วยมาเป็นเพื่อนกันไม่เอาไม่เอา ไม่รอบเหมา ทีละรอบนะครับทีละรอบนะฮะ ผมถือว่าผมยังไม่พบคลิปคุณนะ นับจากวันที่ผมรู้เนี่ยว่ากันนะผมจะไปพบคลิปคุณที่คุณด่าผมนี่ที่ไหนก็ไม่รู้อาจจะไปเจอที่แม่ฮ่องสอนหรือที่สุไหงโกลกก็ได้นะครับ คุณอย่าหาว่า ผมไปรังแก ผมไม่ใช่ตำรวจนะผมเป็นชาวบ้านเหมือนคุณนะ มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันนะครับแล้วผมเป็นฝ่ายถูกท่านรังแกผมก่อนนะครับ ท่านรังแกผมก่อนนะครับ ก็มีฮะสมัยอย่างเงี้ยนะฮะคือ คนที่ด่าผมเนี่ย ถ้าด่าผมต่อหน้า โดนเดี๋ยวนั้น ผมไม่ฟ้องนะครับโดนเดี๋ยวนั้นทันที นะครับทันทีโดนเดี๋ยวนั้นทันทีแต่ด่าผมไม่ได้ยินก็มีปี 2543 มีนักเรียน คนหนึ่งนะครับนักเรียนในร้อยตำรวจคนหนึ่งนะครับด่าผมสาดเสียเทเสียเลยนะครับด่า คนได้ยินได้ฟังเขาก็ทนไม่ได้เขาก็เลยพาตัวมาหาผม ตอนนั้นผมยังพักอยู่บ้านพักของผู้กำกับบ้านโป่งไอ้น้องคนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันก็เป็นผู้กำกับแล้ว นะครับเอามา ผมก็ถามว่ามึงด่ากูเรื่องอะไรวะ เฮ้ยหนู มึงด่ากูเรื่องอะไร มันก็ร้องไห้ บอกว่าผมไปฆ่าพ่อมัน ผมก็บอกพ่อมึงชื่ออะไร ตั้งแต่ผมอยู่ประจวบฮะ บอกพ่อมึงชื่ออะไรอ่ะมึงถึงมาด่ากูเนี่ย มันบอกว่าพ่อมันชื่อนี้นามสกุลนี้ ผมบอกใช่กูฆ่าพ่อมึงเองอ่ะเพราะพ่อมึงชั่วไง ต่อไปถ้ามึงมาเป็นตำรวจแล้วพ่อมึงเป็นมือปืนรับจ้างฆ่าเขามาไม่รู้กี่คนแล้วออกมายังค้ายาเสพติดกูเอาไว้ไม่ได้ มึงจะติดใจกูดำเนินคดีกูเรื่องคดีว่ากัน หรือวันนี้มึงยังไม่กล้าแข็งวันหนึ่งมึงกล้าแข็งแล้วจะมาดวลกับกูตัวต่อตัวเมื่อไหร่ก็ได้ ตอนนี้มึงก็เป็นผู้กำกับแล้วว่ากันกูก็ยังไม่แก่พอเดินได้ นะฮะ ผมจะเป็นคนอย่างนี้ครับนะฮะ ถ้าไม่ได้ความเป็นธรรมเนี่ยผมก็สู้แม้แต่ผมเป็นสารวัตรเนี่ยผู้บังคับบัญชามาว่าผมก็เข้าไปด่าท่านยันห้อง สังคมบ้านกกอกก็เป็นสังคมชนบทผมก็ลูกชาวนาเกิดในชนบท เขารักสามัคคีกันดีนะครับ ปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นแล้วยูทูบเบอร์ต่างๆก็ไปเกาะกระแสลุงพล นะครับผมเข้าใจครับทำ YouTube ทำคลิปอะไรมันก็มีรายได้นะครับมีคนบริจาคนะครับ ผมก็ว่า ศาลท่านพิพากษามาแล้วเราก็ต้องน้อมรับคำพิพากษาของศาล ผมก็น้อมรับคำพิพากษาของศาล ผมไปวิเคราะห์ คดีต่างๆผมไม่มีอคติกับใคร แนะนำได้ผมก็แนะนำไปผมไม่ได้ไปเกลียดลุงพล ผมไม่ได้ไปรู้จักลุงพลอะไรมาก่อนนะครับ ทำไมผมต้องไปแจ้งความรู้ไหมครับ ผมจะได้มีเป็นผู้เสียหายถูกต้องตามกฎหมายไง เวลาผมจะไปบ้านกกอกเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเรวัตไปก้าวร้าวที่บ้านกกอกมั้งเอาลูกน้องไปก็กูจะไปเช็คไงว่าบ้านมึงอยู่ตรงไหนตำรวจเขาจะได้มาตามจับถูกนะครับ คนเราเนี่ย เวลาชีวิตมันรุ่งเนี่ยอย่าไปเหลิง เวลาลงอย่าไปท้อนะครับชีวิตมันมีขึ้นมีลงนะครับ คนเราสำนึกผิดเนี่ยอย่ามาแถข้างใช้คำว่าอธิบาย ผมโตจนอายุป่านนี้แล้วนะครับเรียนจบกฎหมายมาจบปริญญาตรีปริญญาโทมามีประสบการณ์ทำงาน42ปีผมเองวิเคราะห์ได้เพียงแต่ผมไม่ใช่ศาลว่าคุณทำผิดหรือทำถูกคุณหมิ่นประมาทผมหรือไม่นะครับ ผมไม่ต้องการบีบคุณไม่ต้องการ คำขอขมาไม่ต้องการเรียกร้องเงินทองแต่ต้องการให้ศาลท่านพิจารณา ด้วยดุลพินิจของท่านว่า ถ้าคุณทำผิดก็ขอให้ลงโทษจำคุกไปนะครับจะเท่าไหร่อะไรผมไม่ว่านะครับ นะฮะ แต่ถ้าคุณเก่งกฎหมายมีทนายดี นะครับ คุณรอดคุกไป นะครับ ผมน้อมรับคำพิพากษาของศาลแต่ผมเจ็บแค้นคุณไปยันวันตายแหละผมเนี่ยจะเป็นคน เริ่มรับราชการตำรวจเนี่ยผมจะมาร์คหัวคนร้ายเข้าไว้แล้วก็เอาประวัติคนร้ายมาเขียนปฏิทินแม่โขง แปะเข้าไว้ว่าไอ้นี่ชื่ออะไร พ่อแม่ลูกเมียโคตรเง่าเหล่ากอมันอะไรนะครับผมจะแปะเข้าไว้ผมล่าได้ ตายแล้วผมก็กากบาทแดงเข้าไว้ จนกระทั่งมาถึงปี 47จนกระทั่งท่านวรพงษ์ชิววีชามาเห็นว่าเฮ้ยเรวัตมึงมีอะไรวะเนี่ยการบ้านเนี่ย แปะเข้าไว้เต็มเลยท่านก็เกิดไอเดียไปทำเป็นปฏิทินหมายจับ ครั้งแรกในประเทศไทยและกองปราบก็ไปพัฒนาเป็น The Most Wanted คนร้ายที่เรายังล่าหัวไม่ได้เนี่ยผมจะเก็บเข้าไว้ นะครับ แต่ถามว่าอ้าวพูดปากเก่งเลยมึงไม่กลัวคนร้ายล่าบ้างโอ้ยสบายมาเลยบาล่าตำรวจตายหนึ่งเนี่ยมันจะมา10ตำรวจตาย10มันจะมา100ตำรวจตาย100มันจะมาหมื่นมาแสน และผมเคยมียศตำแหน่งอย่างนี้ถ้าตายก็เป็นคดีดัง โอ้ยแล้วมันลุมล่าหัวมึงเลยล่ะนะครับ และอย่าคิดว่าเดินเข้ามามอบตัวแล้วจะติดคุกเดินออกมาแบบสง่างาม นะครับ ไอ้ความแค้นเนี่ยมันไม่จบนะฮะความแค้นมันไม่จบนะมันมาจากใครแต่ว่าอย่าปากเก่งนะครับ แล้วผมเนี่ยทำไมยังไม่แจ้งความ ดำเนินคดีผู้หญิง คือแจ้งความเนี่ย เขาถือว่าเขาอยู่ฮ่องกง แล้วไปแจ้งทำไมวะยังไม่ต้องแจ้งหรอก ก็กูไปเที่ยวฮ่องกงไปเดินหาตัวมึงเลยดีกว่าอีกนะครับ มึงไม่มีญาติพี่น้องอยู่ประเทศไทยมั่งก็ให้มันรู้ไปดินะครับ ผมไม่ได้ผิดนะและท่านมาด่าผมอะนะครับ กับผมไม่จบหรอกครับนะครับไม่จบอะ แค่หมิ่นประมาทนะฮะ มันไม่ใช่สถานะตัวบุคคลแตกต่างกัน นะครับ มึงไปด่าใครในป่าข้าวโพดก็ว่าไปอย่างหนึ่ง นะ ผมเปิดหน้าเนี่ย ออกคลิปเนี่ยมึงก็รู้อยู่แล้วกูรูปร่างหน้าตายังไง ผมแก่รุ่นพ่อ รุ่นแม่คุณแล้วแต่คุณมาด่าผมสาดเสียเทเสียแล้วคุณอย่าไปคิดว่าไอ้แค่คดีหมิ่นประมาทศาลก็แค่ปรับนะครับ หนู หนูลองไปศึกษากฎหมายมีท่านผมยกตัวอย่างท่านนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ โดนถูกคนอื่นหมิ่นประมาทศาลพิพากษาลงโทษจำคุก1 ปีไม่รอลงอาญานะครับแล้วก็มีบุคคลที่ ท่านมีชื่อเสียงโดนหมิ่นประมาทศาลลงโทษจำคุกไม่รอลงอาญาความเสียหายที่หนูทำเนี่ย ผมไม่ใช่เป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะไรอ่ะแต่ผมคิดว่าผมเป็นบุคคลที่ทำคุณงามความดีบ้างพอสมควรกับแผ่นดิน หนูนอกจากหนูหมิ่นประมาทแล้วหนูยังลงในสื่อสังคมออนไลน์สื่อโซเชียลโทษมันจะหนักโทษถึงจำคุก5 ปีปรับ 200,000 บาทนะครับมันไม่ใช่ ไปด่ากันหรือไปหมิ่นประมาทกันอยู่ในดงข้าวโพด
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย